อยู่เรื่องหนึ่งนะผมเดินทางไปภาคอีสานภาคเหนือ
พมากๆ
เขาจะบอกว่าคนมุสลิมที่อยู่ภาคใต้เนี่ยไม่รักในหลวง
อืม
ผมบอกว่า สมเด็จป้านะ
อืม
เขาลงท้ายว่านราธิวาสนะฮะ
อืม
และหลายๆอย่างที่
นราธิวาสราชนครินทร์
ใช่ไหมฮะหลายๆอย่างที่ราชบัลลังก์ราชวังเนี่ยไปทำไว้เนี่ยคนอิสลามเขาได้รับครับ
อืม
ในหลวงเข้าใจเรื่องของปอนเนาะแต่รัฐบาลยุคก่อนนู้นไม่เข้าใจ
ครับ อืม
ในหลวงเข้าถึงเข้าใจทุกอย่างก็บอกคนไทยคนไทยก็ทำหน้าที่แบบนั้นได้แต่คณะปกครองเข้าไม่ถึงครับ
ครับ อืม
เหมือนกับว่าการที่ในหลวงบอกเรานั้นน่ะเป็นเรื่องที่ดีแต่เขาคิดว่าเป็นเรื่องของคนแก่ๆเฒ่าๆคนหนึ่งคิดเท่านั้นเอง
โอ้โอ้
ตรงนี้น่าสนใจนะครับ
แต่ว่า ที่เมื่อกี้ที่คุณบันเทพพูดนั่นนะที่เราพยายามพูดว่าเข้าใจเข้าถึงเนี่ยคือผมได้ยินพระองค์ท่านพูดมาตั้งนานแล้วไงพระองค์ท่านตรัสมาตั้งนานแล้วว่าการที่จะแก้ปัญหาภาคใต้เดี๋ยวต้องเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาไง
ครับ
อืม
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยภาคใต้อยู่กันสงบมาอยู่ระยะหนึ่ง
ใช่
เริ่มจะมีการแก้ปัญหาด้วยดีพอรัฐบาลทักษิณเข้ามาถอดสลักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮัมบารีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กือเซะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตักใบ
ครับ
มันจุดปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไง
อืม
โดยก็เพียงว่าเขาไม่ได้ผลประโยชน์
หรือทนายสมชายนีละไพจิตร
ใช่ทั้งหมดเลยพวกนี้แล้วก็โดยก่อนหน้านี้คนไทยเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจไง
ครับ
ที่เกิดพันธมิตรเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งเลยนะตรงที่ว่าคนเข้าใจภาคใต้มากขึ้นเลยผมไม่ต้อง
เข้าใจมากขึ้น
มานั่งอธิบายอีกแล้วว่าปัญหาคืออะไร
ไม่ต้องอธิบายเลยเพราะบรรยากาศแบบเดียวกันใกล้เคียงกัน
ใช่ เรารู้สึกเลยเราอยู่ที่เนี่ยเราจะรู้สึกว่าอ๋อเราโดนบีบคั้นยังไงเราโดนอะไรผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมเคยเจอตอนสมัยที่
ครับ อืม
ท่านสุรยุทธ์เป็นนายก ได้ไปแถลงข่าวงานคอนเสิร์ตอะไรสักงานหนึ่งของเขาใหญ่นะครับ
ครับ
เข้าใจ
ผมก็มีโอกาสขอคุยนิดนึงเลยผมก็บอกว่าเรื่องภาคใต้เดี๋ยวผมฝากนิดนึงได้ไหมเรื่องของภาษายาวีเนี่ยถ้าเกิดยกเลิกเนี่ยมันอึดอัดกับทางใจมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเรื่องโรงเรียนปนเรื่องภาษายาวีเรื่องการยกระดับการศึกษาเนี่ยนะสำคัญมากๆและสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้นายกทุกคนผมก็บอกเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนอย่ามีการจัดฉากในการไปสิลองขับรถไปแล้วพ้นจาก
อือฮึ
หาดใหญ่เข้าเขตปัตตานี แล้วก็เลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันเลยคุณ
สาธารณูปโภค
ดูซิเป็นยังไง
จะเห็นความแตกต่างทันทีว่านี่ประเทศไทยเหมือนกันเหรอตามรัฐธรรมนูญที่บอกต้องได้สิทธิ์เท่ากันไม่ใช่หรือ
อืมไม่ต้องจัดฉาก
เอาแค่นั้น
อืม
แล้วคุณจะเห็นเองว่าเอาแค่พื้นฐานก่อน
โครงการถัดไปก็คือโครงการของ
คือ เรื่องนี้แหละครับ
โครงการนี้
ครับ
แล้วก็มีอีกโครงการนี้คือจัดรายการที่ ASTV
ใช่ครับเริ่มพรุ่งนี้แล้วครับ
คุยเก่งไหมฮะคุณอมร
<laughs> สุดยอดเลยผมว่ารายการนี้ต้องดึงเรตติ้งไป
สุดยอดเลย
เมื่อกี้ผมบอกว่าผมเคยไปเจอไอ้ภาพบาดตาที่สถานี
นั้น
โทรทัศน์แห่งหนึ่ง
ดาวเทียมแห่งหนึ่งนะครับ
ครับ
ฮะ
ก็แสดงว่าเราไปจัดรายการ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าวันนั้นนะฮะถ้าเราเห็นแล้วจิตใจไม่ดีเนี่ยถ้าจัดวันนั้น ก็คงจะไปด่าไปว่าเขากับเจ้าของสีตรงนั้นเลยเหมือนกัน
อืมอืมอืม
นะฮะ
งั้นก็
ดังนั้นเราก็ต้องควบคุม
หนีไปดีกว่า
ครับออกมา
ใช่ออกมาดีกว่าเพราะอึดอัดหลายที่บางทีจัดแล้วบางทีก็มีคนมาบอกว่าอย่าพูดเรื่องนั้นอย่าพูดเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ย
มันไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ที่นี่
ถ้าเกิดว่าผมพูดตรงๆเลยนะ จ้างให้แฮมเมอร์มาจัด
อืม
ที่ไหนผมก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่เอาถ้ามาบังคับให้ผมอย่างนั้นผมเป็นตัวตนผมดีกว่านะ
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าให้ผมก็เหมือนกับผมทำเพลงอ่ะถ้าเกิดว่ามาเปลี่ยนความคิดหรือว่าตอนความคิดผมผมจะไม่เอา
อืม อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นรายการเนี่ยนะมันก็คงไม่ใช่เป็นรายการเครียดนะก็จะเห็นภาพอย่างเงี้
ครับ
อย่างเงี้ยฮะ
ยสองคน
นั่งคุยอย่างนี้
นั่งคุยร้องเพลงคิดถึงเพลงอะไรพูดถึงเอ้ยตรงนี้มันลองเพลงนี้สักเพลง
ผสม อ่
คือ 4 ทุ่
นะ
า
มอะนะเป็นเวลาที่ทั้งวันอ่ะเขาได้เห็นรู้ข่าวจากพวกอาจารย์ต่างๆมาหมดแล้ว
อืม อืม
เราก็คงไม่ไปเน้นให้เขาเครียด
ครับ
อืม
ใกล้นอนแล้วตามจิตวิทยาคือจะต้องสบายๆสมอง
อืมพักผ่อน
พักผ่อน
นะฮะ
แต่ว่าต้องคุยกันธรรมดาในลักษณะเหมือนผ่านมาหนึ่งอาทิตย์เป็นยังไงแล้วเราคุยกันว่าเนี่ยราคาเงินราคาทองมันเป็นยังไงบ้างมันมี
พักผ่อน อืม ครับ
ครับ
ผลอะไรไหมตามความคิดเพราะ
ครับ
ครับ
ผมอยากให้ประชาชนคนไทยทั้งหมดเนี่ย
อืม
สนใจนะเรื่องพวกนี้มันสำคัญมากๆนะอย่าคิดว่าค่าเงินวันวันหนึ่งที่ขึ้นบาทหนึ่ง2
อืม
บาท50 สตางค์เนี่ย
มันไม่มีผลกับเรา
มันไม่มีผลกระทบมันมีผลกระทบ
อืม
อืม
มากๆในเรื่อง
อืม
ครับ
ของราคาทองนี่มีผลกระทบเรื่องราคาน้ำมัน
ครับ
เรื่องสภาวะอากาศแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ผมอยากจะเน้นเพราะว่า
ครับ
ในสื่อทั่วไปทุกวันเนี่ย น้อยมากเล็กมากทั้งๆที่เป็นเรื่องสำคัญกับชีวิตมนุษย์มาก
ครับ ครับเริ่มพรุ่งนี้
ครับ
เริ่มพรุ่ง
อืมเริ่ม
กี่โมง
นี้เลยครับ 4
พรุ่งนี้
นะครับ
ทุ่ม
4 ทุ่มนะฮะที่ ASTV
4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มเจอกันแน่นอน
ตอนนี้ก็ขอบอกนิดนึงคือรายการที่เราจะจัดพรุ่งนี้
ครับ
แฮมเมอร์หวังมากที่สุดเลยหวังมาก
สดไหมฮะรายการสดไหม
สดครับ
อย่างหนึ่งนะครับคือเราเป็นสื่อกลางตัวแทนของพี่น้องมุสลิม
สดฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็พี่น้องทางใต้ทั้งหมด
อืม ดีมาก
ครับ
ไม่ว่าใครจะมีคำถามหรือปัญหาอะไรเนี่ยคิดว่า
อืม
ถามมาได้หมดให้ข้อมูล
เราคงมีข้อมูล
ครับผม
ได้ครับ
ได้หมดเลย
ทางด้านของศาสนาเราก็จะพยายามบอกเท่าที่เรารู้ถ้าไม่รู้เราจะไปถามผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว
ถามผู้รู้มาให้
ครับ
มาอีก
ครับ
คือปกติแล้วมุสลิมจะมีรายการ
ครับ อืม
เฉพาะมุสลิมอยู่แ
อ่าครับ
อืม
ต่หากว่ามุสลิมทำรายการสากลแบบนี้
ครับ
อืม
น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเรื่องของบ้านเมืองและศาสนาในขณะเดียวกัน
อืม ครับ
อืม
ถวายต่อในหลวงครับ
ครับครับนอกจากรายการและกิจกรรมต่างๆนะ
ครับ
ครับ
ก่อนถึงคอนเสิร์ตเนี่ย
ฮะ
ถ้าพี่น้องทนความคิดถึงไม่ไหวเนี่ย มีการแสดงที่ไหนบ้างฮะ
อ๋อก็มีแน่นอนก่อนเลยวันที่12ที่บ้านนานครนายก
ครับ
บ้านแม่ผม
ครับ
อ๋อ
และ
อ๋อ
ฮะฮะ
บ้านคุณแม่กับพี่น้องชาวประธานผมเนี่ยนะฮะ
ฮะ
อยู่ตรงสุเหร่าซึ่ง
อืม
ไม่ไกลกันหรอกครับ
ครับ
ใกล้ๆกัน
อย่างนี้ชาวกรุงเทพก็สามารถไปได้ชั่วโมง
ไปได้ใกล้มาก
ทีแรกผมนึกว่าจัดที่บ้านนานายกพิทยากรที่โรงเรียนเพราะส่วนใหญ่มีงานตรงนั้นสวนหลวง
เดียวเอง จัดที่สวนหลวงรเก้า ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้มีสวนหลวง
แต่ ใช่
ครับ
ร9 แล้วครับ
มีสวนหลวงร9 แล้ว
ครับ
อ้าวปิด
แล้วที่ไหนอีกฮะ 12
ที่ไหนอีกไหมฮะ
แล้วก็มี ช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยไปเพราะว่า
เดี๋ยวก็จะถึงคอนเสิร์ต
อ๋อโอเค
เราจะพยายามที่จะ เตรียมตัวสำหรับ
ซ้อม
ก็
คอนเสิร์ตเพราะตอน
สำหรับ
ถือว่า
คอนเสิร์ต
นี้คือเริ่ม
ก่อน
แฮมเมอร์
ซ้อมแล้ว
ถึงวันที่21วันที่12พี่น้องคนไหนอยากจะ ทนความคิดถึงแฮมเมอร์ไม่ได้ก็ไปพบกันที่นครนายก
เพราะวันนั้นพี่อมรโทรมาบอกผมปุ๊บว่ามีบ้านนาบอกโอ้ยบ้ายังไงก็ต้องไปที่นี่
บ้านเกิด <laughs>
เอาฝากปิดท้ายเลือกเพลงสักหนึ่งเพลงฝากพี่น้องประชาชนให้
ครับ อืม
ครับผม
เชิญชวนไปแฮมเมอร์ด้วยครับเชิญฮะ
มันมีบทเพลงอยู่เพลงหนึ่งมันจะบอกถึงความรู้สึกที่เป็นจริงของแฮมเมอร์
ครับ
บอกถึงการทำงานของแฮมเมอร์มาจนถึงวันนี้ ว่าเราไม่ได้แสดงตนเป็นผู้รู้ไม่ได้เป็นศาสดาที่จะบอกอะไรได้หรือสอนใครได้แต่เราก็จะบอกว่าเรากำลังร้องเพลงที่ทิ้งไว้ซึ่งเป็นบทเพลงแห่งความเป็นคนนะครับ ของขวัญครับ
เพราะฉะนั้นก่อนจะเข้านี่ผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะเชิญชวนนิดนึงครับผมเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับเพราะว่า30ปีแฮมเมอร์เนี่ยเรากว่าจะมีคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะไม่เหมาะสมอีกเลย31
ครับ
32ไม่เหมาะสมเลยต้อง40ปีเลยเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่า
อ่าฮะ
เรามีคงยากอ่ะ40ปีนะที่เราจะอยู่กันครบๆแบบนับทุกวันนี้ทั้งบทชนและเรา
คือ หลายคนบอกว่าแฮมเมอร์จะอยู่ได้ผมกลัวแฟนเพลงผมที่อายุมากกว่า
เพราะฉะนั้นต้องไปดู
นี่ มันมีอยู่อย่างหนึ่งในคอนเสิร์ตนะคุณ
ฮะ
มันมีเพลงสำคัญที่ถือว่าเป็นเกียรติยศของแฮมเมอร์มาก
โอ้อันนี้ผมบอกได้
อ๋อ
และเพลงเนี่ยที่เราเลือกเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญหรอกครับเนื้อเพลงของท่านที่เขียนไว้ท่านประธานองคมนตรี
อืม
พลเอกเปรมติณสู
อื
ครับ
ลานนท์
ม
ท่านเขียนเพลงไว้5เพลงอ่ะ
อืม
ที่มอบให้แฮมเมอร์เอาไปทำเพื่อเผยแพร่ต่อสาธารณชน
อืม
มีอยู่เพลงหนึ่งครับ คือบอกก็ได้ว่าชื่อเพลงพ่อของเรา
อืม
อืม
คือท่านพยายามที่จะเขียนเพลงเนี่ยคือท่านอายุเยอะแล้ว
ครับ
นะครับเยอะกว่าในหลวงเราอีก
อืม
แต่ที่เขียนเนี่ยเขียนบอกคนไทย
อืม
อืม
บอกทุกคนว่าไอ้สิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเนี่ยคือพ่อหลวงนะ
อืม
อืม
คือเหนือหัวของเรานะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่คนไทยจะต้องเทิดทูนไว้จนวันตายก็คือพระองค์ท่าน
ครับ
อืม
เราเลือกเนื้อหาสาระตรงนี้โดยที่ไม่รู้ว่าทำนองจริงเป็นอย่างไร
ครับ
ครับ
แต่เมื่อมีทางดุริยางค์ทำเป็นแบบเพลงมาเราอาจจะใช้ไม่ได้ในทางของแฮมเมอร์แฮมเมอร์จึงปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
โอ้
สวยงามเหลือเกิน
โอ้
วันนั้นน่าจะมีช่วงเกียรติยศที่อยากให้ทุกคนนั้นได้เห็น
อืม
อาจมีน้ำตาร่วมกันก็ได้
อย่างนั้นเลยนะฮะ
ครับผม
อืมครับ
แหม
แล้วเจอกันผมมั่นใจว่า
ฝาก
ผมมั่นใจมากๆว่าทุกคนจะมีความสุขและสรุปเลยว่าไปทำคอนเสิร์ตครั้งนี้เราได้ไปร่วมกันแล้วทำการกุศลเพราะรายได้ส่วนหนึ่งเราจะไปซื้ออุปกรณ์กีฬาอย่างที่ผมบอกว่า
มีความสุขนะฮะ
ครับ
เขาขาดแคลนตลอด 3-4 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับร่วมกับมูลนิธิพัฒนาภาคใต้แล้วก็หลังจากออกจากคอนเสิร์ตแล้วทุกคนจะกลับไปบ้านด้วยการที่รู้สึกว่าเรารักชาติเรารักแผ่นดินเราต้องหวงแหนเราต้องดูแล
ครับ
ครับ
และสุดท้ายเขาจะรักแฮมเมอร์มากขึ้นเลยครับ
ครับ
ปิดท้ายด้วยเพลงอะไรครับ
วันนี้ขอปิดท้ายด้วยเพลงของขวัญ
ของขวัญ
ครับวันนี้ผมสองคนลาไปก่อนแล้วยกเวทีสุดท้ายปิดท้ายให้แฮมเมอร์ครับสวัสดีครับ
ครับ
ฉันเพียงผ่านมา ไม่นานฉันก็จากไกล คงเหลือไว้ ซึ่งบทเพลงแห่งความเป็นคน ฉันไม่ใช่คนเก่ง ฉันไม่ใช่คนกล้า ฉันไม่ใช่ศาสดา แต่ปรารถนาความยุติธรรม ฉันเดินอยู่บนเส้นทาง ที่ยาวนานและแสนยาวไกล ฉันปวดร้าวเพียงใด จะมีใคร ช่วยซับน้ำตา ฉันเพียงผ่านมา ไม่นานฉันก็จากไกล คงเหลือไว้ ซึ่งบทเพลงแห่งความเป็นคน ขอมอบบทเพลงเป็นของขวัญให้เธอ เพื่อเสนอความจริงในสังคม ในโลกแห่งความโสมม เธออย่าตรอมตรมจงสู้ต่อไป